ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้พาติดตามมาเบิ่งโบสถ์วัดวาอารามของบ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล นี่มันมีตำนานเลย ตำนานเมืองบังบด เมืองลับแลนะ มีนายปรารถนาได้หายมานี่ 7 มื้อ 7 คืนไปเลยนี่ วัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาลนี่ ออกรายการผู้ข้าได้ช่องยูทูบเนาะ นายปรารถนาหายมา 7 มื้อ 7 คืนแล้วนะ หายเข้าเมืองเขาเจ้า คนก็มาหา เท่าใดก็บ่เห็นเนาะ อันนี้ก็มีใบสีมานี่ นี่ใบสีมาใบแรก ใบสีมาใบแรก หลายใบได้ ใบสีมาอันในวัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาลอันนี้ นี่คือโบสถ์ได้ นี่คือโบสถ์เพิ่นได้ เจ้าอาวาสคือ ยาพ่อเพงได้ เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านอ่าง นี่ก็คือเป็นใบที่สองที่สามได้ ใบสีมานี่ นี่จะเขาว่าใบสีมานาตาล อันนี้ บ้านนาอ่างก็มีได้ ใบสีมาคือกัน นี่คือมันมีตำนานอยู่ หมอที่มาหลงเข้ามานี่ นายปรารถนาก็ยังบ่ได้ตายนะ ยังมีชีวิตอยู่ในวัดป่านี่นะ มาหลงเข้ามานี่ นี่ก็ใบสีมาใบหนึ่ง นี่คือใบสีมา เป็นแบบนี้นะใบสีมา วัดมันแต่บ้านอ่าง หายเข้ามาแล้วนี่ 7 มื้อ 7 คืนเนาะ นี่ นายปรารถนา นกก็หลายแดงเทิง นกเก นกเก 7 มื้อ 7 คืนน่าจะออกไป เพิ่น ชาวเมืองลับแลเพิ่นปล่อยออกไปนะ จะได้ออกไปได้ นายปรารถนาก็ได้ นี่ก็แม่นได้ใบสีมานี่ นี่ก็แม่นใบสีมา มีลิงมีลายได้หมด นี่คือใบสีมาหมู่นี้ มื้อนี้ผู้ข้าพาเบิ่งใบสีมาโบสถ์เพิ่นนี่ โบสถ์นี่ก็ อันยาคูเบิ้มได้สร้าง ยาคูเบิ้มหรือว่าจารย์เบิ้มเลย เพิ่นไปอยู่โรงเรียน โรงเรียนวิเทคเพิ่นนี่แหละ อาจารย์เบิ้ม ยาคูเบิ้ม สมัยนั้นโด่งดังในเรื่องพระธรรมที่ได้ เกี่ยวกับพระธรรมที่นี่เราจักดี สมัยนั้นพระธรรมที่โด่งดัง เอามาเรียนจากเรื่องพระธรรมที่นี่ต้องถามยาคูเบิ้มหรือพระอาจารย์เบิ้มเนาะ หรือว่าอาจารย์เบิ้มที่ไปอยู่ในโรงเรียนวิเทค หรือว่าเป็น ผอ. เดี๋ยวบ่รู้ผู้ข้าก็ได้ แต่มีตำนานเนาะ เป็นผู้สร้างโบสถ์ครูเบิ้มได้ หรือว่าอาจารย์เบิ้มนั่นแหละ สมัยนั้นทำที่เอาพายมาได้เอาพระมาเป็นคนบูชาในวัดในวานี่ พายเป็นถุงมาว่าง่ายพระทำที่นะ นี่คือบายศรีมาคู่ นี่คือบายศรีมาคู่ นี่คือบริเวณนั้นวัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาล เมืองลับแลนะ ที่นายปรารถนาหาย 7 วัน 7 คืนนะนี่นะ และนี่แหละ ปรารถนาหายก็ได้นี่แหละ ออกคลิปผู้ข้าได้ช่องยูทูบ นายปรารถนา อันนี้ก็แม่นบายศรีมานี่ นกก็ความหลายดังเทิง นกกางเกหลายได้ครับ ก็ปั๊มนกกางเกครับ บินอยู่ นกกางเกความหลาย ตอนแลงมื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งวัดวาอาราม แล้วก็มาเว้าประวัติเรื่องวัดวาอารามหม่องนี้ มันเป็นที่มาอันไทบ้านอ่างหายในนี่ ประตูเมืองอยู่พุ้นอยู่หลังศาลาไป มันสิมีอันต้นไฮหม่องต้นไฮใหญ่ ประตูเมืองที่หมอปรารถนานะ ว่านายปรารถนาได้เข้าไปเนาะ อันนี้ก็เป็นพระนาคปกเลยนี่ ที่นายปรารถนาได้หายไป 7 มื้อ 7 คืน มาเว้ากับคนฟัง เข้าไปในเมืองเขาเจ้า มีคนอันหลายคนในบ้านในเมืองเขาเจ้า ก็เป็นบ้านเป็นเมืองเขาแต่งตัวบ่คือเฮาเด้ คือคนตะกี้เว้า นี่ก็บายศรีมาเด้ สองอันหม่องนี้ก็นี่ หม่องนั้นก็แม่นเด้ บายศรีมาเด้ หม่องนี้ก็แม่น ตอนค่ำ ใกล้สิค่ำมื้อนี้ผู้ข้าปาทองคำพามาเบิ่งโบสถ์ แล้วก็มาเล่าเรื่องประวัติอันคนหายในวัดนี้ คือนายปรารถนา เป็นผู้หายในวัดนี้ ตำนานเมืองลับแลนะหม่องนี้ วัดป่าบ้านอ่าง ตำบลนาตาลนี่ เรื่องของบ้านจอ นายปรารถนายังไม่ตาย มีชีวิตได้ ที่หายเข้ามาในวัดนี่ หายเป็นเวลา 7 มื้อ 7 คืน หม่องนี้นะ ที่นายปรารถนาได้หายเข้ามา มีผู้ข้าปาทองคำได้มาบรรยายเรื่องคนหาย แล้วก็เรื่องวัดวาอันนี้ เป็นวัดเป็นวาวัดป่าอันนี้มีตำนานเมืองลับแล